แฟนนางงามไม่เผื่อใจ ลุ้น แอนโทเนีย คว้ามงสามกลับไทยจากเวทีมิสยูนิเวิร์ส สองพันยี่สิบสาม ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ที่ประเทศเอลซัลวาดอร์ ซึ่ง แอนโทเนีย โพซิล โชว์ความสวยจนเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาแฟนนางงามโลก พอย้อนคำทำนายหมอดูดังเมื่อ สิบสี่ ปีที่แล้วถึงกับขนลุก เรียกได้ว่าขณะนี้ถือว่าเป็นช่วงโค้งสุดท้ายการประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบสาม ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ที่จัดขึ้นที่ประเทศเอลซัลวาดอร์แล้ว ทางด้าน แอนโทเนีย โพซิล Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม ได้ทำหน้าที่เป็นตัวแทนสาวไทยในการไปคว้ามงที่สามกลับประเทศ ซึ่งครั้งนี้เธอก็ไม่ทำให้แฟนๆนางงามผิดหวังแม้แต่น้อย โดยเธอได้จัดเต็มทั้งเสื้อผ้าหน้าผม โชว์ความสวยความสามารถจนเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาแฟนนางงามโลก จนทำให้เธอได้ขึ้นแท่นตัวเต็งมีสิทธิ์คว้ามงกุฎ Miss Universe สองพันยี่สิบสาม ในปีนี้ โดยทางด้านแฟนนางงามไทยก็ได้มีการย้อนคำทำนายของหมอดูดังอาจารย์ตุ้ยเอ็กซเรย์คนตาทิพย์ที่ได้ทำนายไว้เมื่อปี สองพันเก้า ว่าอีก สิบสี่ ปีข้างหน้าประเทศไทยจะได้นางงามจักรวาลคนที่สามเป็นตัวแทนของผู้หญิงที่มาจากภาคอีสาน โดยระบุว่าตกลงไข่มุกจะตกรอบหรอ สองถึงสาม วันก่อน มีน้องในบอร์ดคนหนึ่งที่ค่อนข้างจะชื่นชอบการดูดวงเอามากๆ ยอมลงทุนควักกระเป๋าเอาภาพของน้องไข่มุกชุติมาดุรงเคสไปถามอาจารย์ตุ้ยเอ็กซเรย์ว่าการประกวดนางงามจักรวาลในปีนี้น้องไข่มุกจะไปได้ไกลแค่ไหน นี่คือคำทำนายของอาจารย์ตุ้ยซึ่งหากคิดว่าไม่อยากทราบผลหรือไม่อยากจะอะไรมากแนะนำว่าอย่าอ่าน อาจารย์ตุ้ยทำนายว่าไทยจะได้มิสยูอีก สิบสี่ ปีข้างหน้าซึ่งเป็นสาวอีสานตั้งปี สองพันยี่สิบสาม เชียวเหรอ ซึ่งหลังจากที่แฟนนางงามได้เห็นคำทำนายดังกล่าว ต่างเข้ามาคอมเมนต์ด้วยความขนลุก เนื่องจากคำทำนายระบุว่าในอีก สิบสี่ ปีข้างหน้าซึ่งก็ตรงกับปี สองพันยี่สิบสาม นี้ อีกทั้งแอนโทเนียโพซิลก็เป็นตัวแทนในการประกวดจากภาคอีสานจริงๆ เมื่อครั้งประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม ในนามตัวแทนของจังหวัดนครราชสีมา